เรามาเจอกันที่ตลาดต้นไม้เซฟวันนะคะ นี่มาดูร้านเฮียวัดไม้ด่างนะคะ เขามีไม้สวยๆมาเยอะแยะเลยนะ ตอนนี้ <laughs> เจ้าของเขาอยู่ไหนไม่รู้ มาแอบชมไม้เขาก่อนนะคะ โชคเก้าชั้นนะคะ สวยๆ สวัสดีค่ะมา
นานๆมาตลาด
วัดมีต้นอะไรมา
อันนี้จะเน้นเป็นไม้มงคลด่างตัวก็ชั้นครับตัวนี้สวยมาก
โอ้ยโชคเก้าชั้น สวยมากใหญ่ๆเงี้ย
เป็นสนิม
สนิมเหรอ
ด่าง ครับเป็นสีสนิม นี่ครับสนิม
สวยนะคะ
สนิมจะ อันนี้จะเป็นน้ำตาลม่วงชมพูครับออกเหลืองๆ
น้ำตาลม่วงชมพูนะคะ
ใช่ครับเนี่ยดูเลยครับ
นี่
หลอดใหม่สียังไม่แห้งครับ
สวย สวย สีดุดันมากเลยนะคะ สนิมดุดัน เปิดอยู่เท่าไหร่เอ่ย
สวย ตัวนี้เปิดอยู่ที่ 3,500 ครับตัวนี้ไซส์ใหญ่
3,500 นะคะ
รับประกันความใหญ่
3,500 นะคะ
ไม้ไม่เคยยกยอดครับ
ใช่ สวยมาก สวยมาก ดูเดี๋ยวให้ดูฟอร์ม นี่ ไม้ยังไม่เคยยกยอดนะคะ ฟอร์มสวยๆแบบนี้เลยนะคะ
ม่วงชมพูออกน้ำตาล
สีดุมาก สีดุมาก
สวยครับตัวนี้
นี่นะคะ
สำหรับคนอยากได้เอาไป <coughs> ปรุงแต่งสีเอา
อันนี้พินนาคนะคะ
กินนักด่าง
ไม้วางข้อนะ ดูความด่างของเขานะคะ
ใบยาว50 เซนครับตัวนี้
โอ้โห ด่างสวยเลยนะคะ อันนี้ราคาเท่าไหร่เอ่ย
ตัวนี้ผมเปิดไว้ที่ 5,500 ครับ
เปิดอยู่ที่ 5,500 นะคะท่านผู้ชมนะ
พินนาคด่างครับ
พินนาคด่างนะคะ ลายสวยดุดัน <laughs> สวยสวย
ดันไม่เกรงใจใครตัวนี้ใบใหญ่มาก
<laughs> อันนี้เดี๋ยวมานี่ก่อนเนาะ
ครับตัวนี้เป็นกรอบพระพรหมบ้านครับ
กวักพระพรหม กวักพระพรหม โอ้ใบใหญ่เหมือนกันนะคะ
ใบใหญ่ครับประมาณนี้
นี่ สวยสวยสวย
ด่างนะครับ ต้นนี้
นะคะ
ซื้อแม่แถมลูกนะครับ
ซื้อแม่แถมลูกหน่อมาแล้วนะคะท่านผู้ชมเนาะ หน่อมาแล้ว
ครับผม 1,300 บาทครับ
1,300 บาทนะคะ
อันนี้จะเป็นไม้ไซส์ใหญ่มาอย่างเดียวครับ
นี่ ใครสนใจทักหาเฮียวัดได้เลยนะคะ
ผม
เบอร์โทรขึ้นหน้าจอนี้แล้วนะคะ อันนี้นะคะ
ตัวนี้จะเป็นเสน่ห์จันทร์ฟูมินด่างครับ
เสน่ห์จันทร์โกเมนด่างนะคะ นี่นะคะ
ก็สวยไปอีกแบบนึงแต่ว่า ได้ไปก็ไปลุ้นนะครับถ้าเป็นด่างเหลืองก็คือบุษราคัมทันที
ไปลุ้น <laughs> ไปลุ้นบุษราคัมเหรอคะ
ครับผมใช่ครับ
เท่าไหร่คะตอนนี้
ต้นนี้อยู่ที่800 บาทครับ
800 บาทนะคะ ท่านผู้ชมโกเมนด่างนะคะ
ใหญ่แล้วนะครับโตแล้ว
นี่นะ แล้วก็มานี่
ครับผม ตัวนี้เป็นกล้วยโนโนะกล้วยโนโนะ
กล้วยนะคะ โนโนะโนโนะ
ชมพูแล้วนะครับ
ชมพูมาแล้วนะคะ
ไม้ชมพูมาแล้วนะครับ ต้นนี้อยู่ที่800 บาทครับ
800 บาทนะคะ กล้วยโนโนะนะคะ นี่ ทักหาเฮียวัดได้เลย
ตัวนั้น จะเป็น
โชคเก้าชั้นนะ
โชคชั้นตัวคอมแพค
คอมแพคนะคะ
น่าจะมีตอนนั้นน่าจะมีประมาณ3ต้นครับ
โอ้โห ลายสวยมากเลยอะ
มี 3ต้นครับ
เนาะ ด่างหินอ่อนเนาะ
นี่ครับ หลายยอดมาก
หลายยอด ยอดแตกอย่างนี้เลยนะคะ
นี่ครับ เยอะมากครับ ตัวคอมแพคนะครับ
เท่าไหร่คะเนี่ย
ต้นนี้ ตัวนี้ให้
นี่นะคะ
1,000 บาทครับ
1,000 บาทนะคะท่านผู้ชม
ตกต้นละ 300 กว่าบาทนะครับ
อย่างคุ้มเลยนะคะ
ตัวคอมแพคนะ
เอาใครจะเห็นก่อนอ่ะใครจะได้เป็นเจ้าของก่อนนะ
คอมแพคนะครับดูได้เลย
นี่นะ
1,000 บาท คุ้มๆครับ 3 ยอด
สวยลายอย่างสวยเลยนะคะ
3 ยอดครับตัวนี้
3 ยอดนะคะแล้วกระถางนี้ค่ะ
กระถางนี้ เป็นตัวสนิมด่างเหมือนกันครับ ตัวนี้สนิมด่าง3 สี
สนิมด่าง ค่ะ
นี่นะครับ ใบใหม่เปิดมา
สนิมด่าง 3 สี
เหมือนกันกับต้นใหญ่เมื่อกี้นะครับ
เท่าไหร่คะ
ต้นนี้ 1,000 บาทครับ
1,000 บาทนะคะใครเร็วใครได้นะคะท่านผู้ชมนะใครเร็วใครได้นะอันนี้บุษราคัมนะ
บุษราคำ <coughs> ตัวเลมอนครับ
บุษราคัม ตัวเลมอนนะคะดูใบเขาเนาะ
เลมอน นี่ ครับเลมอน
นี
ไม่เหลืองแท้
่
แต่เลมอนครับ
ค่ะ
ด่างนะครับด่างทุกใบ6
นี่
ใบ
เท่าไหร่คะเนี่ย
ต้นนี้น้องเปิดไปที่ 4,800 บาทครับ
4,800 บาทนะคะเลมอนนะคะ
ไม้รากเดินดีทุกอย่างเลยนะครับ
นี่นะ 4,800 บาทนะคะ แล้วก็มาโชว์กาชันต้นนี้
อันนี้โชคก็ชั้นอันนี้เป็นลูก
สี
ต้นนี้เป็น
แจ่มมาก
ลูกของ ต้นแม่ดวงดีครับ
ฮะ
ไปซื้อแม่มา ถูกหวยบนล่างได้รางวัลที่1
เหรอ เหรอโอ้โห
คือทุกๆอย่างครับ
โอ้
ในวันเดียวกัน
ดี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 
นี่เพิ่งไปเอาลูกต้นสุดท้ายออกมาก็ถูกหวยอีก ผมว่าจะเอาออกมาในวันที่หวยออกนะ
เหรอ
ใช่ครับนี่
โอ้ดวงดีดวงดีเจ้าแม่ดวงดีเหรอ
ผมตั้งชื่อเลยนะ น้องดวงดี
น้องดวงดีน้องดวงดีนะคะเนี่ยเจ้าของ
จริงครับนี่ เป็นสีชมพู ชมพูบานเย็นนะครับ
เจ้าของถูกหวย2 รอบแล้วนะคะเนี่ย
เป็นบานเย็นนะครับเนี่ย นี่นะครับ
น้องดวงดี
บานเย็นแล้วผมเหลือต้นสุดท้าย แบบเนี้ย เคยไปถามต้นที่ประกวด สีอย่างนี้เลยครับ เล็กๆอย่างนี้ถ้าเป็นสวนที่เขาประกวดนะก็ขายที่ประมาณน่าจะมีประมาณ 20,000
จริงเหรอ
ใช่ครับต้นประกวดต้นนั้นก็ขาย150,000
เอาแล้ววันนี้เปิดอยู่เท่าไหร่
ตอนนี้ผมเปิดเบามาก
เบามาก
ขอ 5,500
5,500
ใช่แม่ขายไป 13,000 นะครับ
5,500 นะคะ
แม่ขายไปหมื่น
ต้นแม่ขายไป 13,000 นะคะ
คือแม่ใบเสียทุกใบฮะ
โอ้วันนี้โชคเก้าชั้นเขาเยอะมากเลยโอ้แล้วฟอร์มนี้นะดูกระถางนี้นะต้นนี้นะ
ใช่ นี่ทีเด็ด
เท่าไหร่คะเนี่ย
น้องหินอ่อนเอาต้นนี้น้องคิด 3,500 ครับ
3,500
เบาๆเลย
อย่างคุ้มเลย
9 ใบ 1 หลอด
ค่าส่งนี้ถ้ามีผู้ชมเอาในค่าส่งนี้เท่าไหร่เนี่ย
ค่าส่งโห250ครับคือ
ค่าส่งอยู่ที่250แล้วต้นใหญ่มากกระถางใหญ่มากบอกเลย
ใหญ่ครับ ใช่ครับ
นะคะฟอร์มสวยมาก
โชคเก้าชั้นเนี่ยค่าส่งอยู่
เหมาะ
ไม้ตัวราคาดีๆอย่างเงี้ยครับ น้องราคาเบาๆคือโหลดราคาลงไปให้แล้ว
นี่นะคะ
ค่าส่งน้องขอแบบ สัก 250เพราะว่าเป็นกระถางใหญ่น้องจะ
สวย
save ให้อย่างดีครับ
ค่าส่งอยู่ที่250นะคะโชคก็ชั้นนะกระถางใหญ่เนาะ
save ให้อย่างดีครับ
แล้วนี่ฟอร์มใหญ่มากเลยนะคะ 3,500 เนาะ
ครับผม
3,500 บาทนะคะ
มาอยู่ใน
ฟอร์มสวย
สวนใหญ่ๆมีแน่
เอาไปอยู่นะคะบ้านเศรษฐีเลยนะเนี่ย
4,000 5,000
<laughs> มานี่
ตอนนี้เป็นจันทร์ประกายดาวนะครับ
ประกายดาวอะค่ะ
ด่างจัดนะครับ
ค่ะ
ไม้ประมาณ10 กว่าใบนะ3 5
สวยฟอร์มสวย
8 9 10 11 12 13 14 15 16 ใบหนึ่งโหลดครับ
10 เท่าไหร่คะ
น้องขอ700 บาท
700 บาท
เอาไปสัก700 พอ
โอ้โหท่านผู้ชม700 บาทนะคะประกายดาวนะ
ครับ จันทร์ประกายดาวลายดีครับไม่ต้องกลัวไปตั้งแม่ได้เลย
โอ้โห ลายดีค่ะ
คนใหญ่ครับ
700 บาทต้นเบ้อเร่อเลยนะคะ นี่นะ
ตัวนี้ก็
นี่โอ้โห
แรงไลท์เลยตัวนี้
วันนี้เขาเอาไม้เด็ดมานะคะ มีแต่ตัวเด็ดๆ
นี่นะครับ
นี่ดูลายนะคะ ดูลาย
แดง ชมพูแดงเลยนะครับ
ดูใบอ่อนเขา
ทุกใบนะครับแดงทุกใบครับ
โหต้นนี้อยู่ราคาเท่าไหร่คะเนี่ย
ต้นนี้เปิดไว้ที่ 6,500 ครับกั้นใจนะ
6,500 นะคะ
กั้นใจเปิดนะครับดูก้านนะครับ
โชว์ 9 ชั้นต้นนี้นะคะ ดู
ไม่ต้องถามนะครับว่าแดงหรือไม่แดงนะครับ
สี โห สีก้านแจ่มมาก
ก้านใหญ่สดนะครับ
6,500 นะคะ สวยมาก มีทั้งหมด5ใบนะคะ นี่สวย
สวยตัวนี้รับประกัน
6,500 บาทนะคะ
มีแน่ 8,500 นะครับผมบอก เลย
แล้วก็ไทคอนนะ
เป็นไทคอนนะครับตัวเล็กตัวนั้นผมเปิดอยู่ที่
มีต้นเล็กนะคะ นี่นะ
อย่างไซส์นั้นนะผมเปิดอยู่ที่300 บาทครับ
300 บาทค่ะท่านผู้ชมไทคอนต้นนี้นะ
ครับผมไปยกยอดได้แล้วนะครับ
นี
หั่น่ข้อได้ไม้หั่นข้อได้ครับ
ต้นนี้ 300 บาทนะคะ ไทคอนนะ
ครับผม
จอร์จบูโน่
จอร์จบูโน่ต้นนี้เอาไป300
300 เหมือนกันค่ะจอร์จบูโน่นะคะลายสวยมากเลยนะคะท่านผู้ชมเนาะ
ลายดีครับ รากเดินดีแล้วนะครับ
นี่รากเดินดีแล้วนะคะ ดูลายสวย ไทคอนต้นนี้
ไทคอนต้นนี้น้องขอ350นะครับจะใหญ่ขึ้นมาหน่อยเนาะ
350 บาทนะคะตอนนี้ไซส์ใหญ่นะ ค่าส่งอยู่ที่เท่าไหร่นี่
ค่าส่งพวกนี้อยู่ที่120 บาท
120 บาทนะคะ ค่าส่งเนาะ
ครับถ้า
แล้วตอนนี้ฟอร์มสวยนะเนี่ย
ต้นนี้ฟอร์มดีครับต้นนี้ เอาไป280ครับ
280นะคะ ไทคอนนะคะ
นี่ไทคอน
ตอนนี้ไทคอนเข้ามาอู้แล้วตอนนี้ล่ะ
ต้นนี้คือ หั่นได้แล้วนะครับ ไม้ยกยอดออกได้แล้วครับ นี่นะครับ
ตอนนี้เท่าไหร่คะ
ต้นนี้น้องขอ400 บาทครับ
ตอนนี้400 บาทนะคะท่านผู้ชมนะ
นี่นะครับ
นี
ไม้แข็งแรงนะครับ
่ สนใจทักหาเฮียวัดเขาได้เลยนะ
ก้านแข็งแรงมากครับ
ค่ะ
โอ้
สวยสวย แล้วก็มาตอนนี้ค่ะ
ต้นนี้ น้องขอค่าหน้าไม้นะครับคัดหน้าไม้มาแล้ว
ค่ะ
ขอ 1,500 นะครับลายดีมากมาก
ต้นนี้ 1,500 บาทนะคะ
ต้นนี้เลี้ยงดีประกวดได้นะครับ
ค่ะ ลายสวยๆเลยนะคะ
ลายดีครับต้นนี้
ค่ะ
ลายที่จะได้เปรียบนะครับคือลายอย่างนี้นะครับ
นี่ ค่ะ
ประกวดได้เปรียบแน่นอนอย่างนี้
ลายสวย ลายสวยเนาะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่เข้ามาทางช่อง
เพราะว่า
YouTube นะคะ มาเรามาชมไม้ร้านเฮียวัดกัน
ตัวนี้ เอาโบครับ
ตอนนี้อันโบเหรอ
เอาโบพี่
เท่าไหร่อ่ะ
เอาโบครับ ต้นนี้ขายไซส์แล้วกัน ด่างน้อยด่างนิดแต่ด่างนะ
ค่ะ ค่ะ
ขอ400
400 บาทนะคะอันโบต้นนี้นะ
3 ใบครับ
400 บาทนะคะ
ก็คือหั่นได้นะครับ ดูตัวได้แล้ว
แล้วข้างหน้านี่ก็คืออันโบไหม
อาบูครับชำแล้วบ้านเลย
ไม้วางข้อนะคะอัมโบนะ
ครับผม
กระถางเท่าไหร่เนี่ย
อย่างไซส์เล็กเนาะไซส์เล็กเนี่ยผมขอ380
ค่ะ ตามไซส์ใช่ไหม
ใช่ครับ
ไซส์นี้380นะคะ
อย่างเงี้ยน้องขอ400อุ้ยอย่างเงี้ยขอใบเนี้ย500พี่
ใบนี้ 500ใช่ไหม
ขอ 500 นะสวยมาก
อยู่ที่ลายนะคะท่านผู้ชมนะอยู่ที่ลายนะ
ใช่ครับ ตัวเนี้ย 450แต่ใบใหญ่
อันนี้450นะคะ
ครับผม
อันนี้คือ กวักพระพรหม
กวักป่ากวักป่าครับ
กวักป่านะคะ
พระพรหมป่า
กวักพระพรหมป่า
ตัวนี้เป็นตัววากิวครับด่างวากิว
นะด่างวากิวนะคะ
นี่ครับ ไม้มงคลทั้งนั้นครับ
เท่าไหร่คะ
กระถางนี้เดี๋ยวดูก่อนว่ามีไซส์ไหน
กี่กระถาง
400ครับตัวนี้
400 บาทนะคะกระถางนี้นะ
ตัว ครับผม
กวักพระพรหมป่านะคะด่างวากิวนะคะ
พระพรหมป่าครับน้ำวากิวนะครับ
อ่ะวากิวมีกี่กระถาง
นี่ก็น่าจะเป็นอันนี้เป็นฟูมิน
อันนี้ฟูมินอีก
ใช่ครับ ฟูมินนะครับตัวนี้
ไม้ แปลกไม้แปลก
ฟูมินครับ เป็นกวักพระพรหมป่าฟูมิน
ค่ะเท่าไหร่คะ
ครับผม ตอนนี้น้องขอ500แล้วกันไซส์แม่เลยครับไซส์แม่ครับ
500 บาทนะคะกวักพระพรหมป่าฟูมินต้นนี้ล่ะ
ตัวนี้เป็นวากิวครับ
ต้นนี้เป็นวากิวนะคะ
ด่างสวยมากครับ
เท่าไหร่คะ
ตัวนี้ขอ600นะครับ
600 บาทนะคะกวักพระพรหมป่านะคะ
ด่าง ใบใหม่กลาง
วากิวนะคะ600บาทเนาะ
ด่างสวยมาก ตัววากิวครับ ครับผมนี่ครับ ตัวนี้เป็นตัววากิวนะครับอีกตัวหนึ่ง
อันนี้ ค่ะตัวนี้วากิวก็พระพรหมป่าวากิวเท่าไหร่คะกระถางนี้
400 บาทครับ
400 บาทนะคะ
ไม้หน้าไม้สวยหมดนะครับ
ค่ะ
เราคัดมาให้แล้ว
ลายสวย
ครับผม
อ่ะตัวนี้ล่ะ
ตัวนี้ฟูมินครับ
ฟูมินโอ้ตัวนี้ฟอร์มสวยนะเนี่ย
ครับผม
เท่าไหร่คะ
ตัวนี้400เช่นกันครับ
400 บาทนะคะท่านผู้ชมนะนี่กวักพระพรหมป่าด่างฟูมิน
ครับผม ครับผม
แล้วก็มาโอกิ
เป็นโอกินาวาครับตัวนี้
เท่าไหร่จ๊ะ
100 บาทครับ
100 บาทนะคะโอกินะใครสนใจทักหาเฮียวัดได้เลยตามเบอร์หน้าจอเลยนะคะนี่เดี๋ยวให้ดูหน้าไม้อีกทีหนึ่งนะคะสวยๆทั้งนั้นนะคะ นี่จอร์ดบูโน่นะคะ300 บาทนะไม้ยอดนะ แล้วก็โชกาชั้นลายเด็ดๆแบบนี้เลย
นั่นแหละ
6,000 เท่าไหร่นะต้นนี้
ตัวนี้ของ6,500ครับ
6,500 นะคะต้นนี้เนาะ
ใคร
นี่แล้วนี่ประกายดาวเฮียวัดบอก700 บาทใช่ไหม
ใช่ครับ
ฟังไม่ผิดนะคะ700 บาทนะคะประกายดาวนะฟอร์มใหญ่ๆแบบนี้เลย
700ครับ
ใครเร็วใครได้นะคะเนี่ยใครเร็วใครได้นะคะประกายดาวนะคะ700 บาทนะคะท่านผู้ชมนะ นี่ เดี๋ยวไล่ให้ดูอีกทีนึงนะคะ นี่นะแล้วอันนี้พันเท่าไหร่นะที่ว่าเนี่ย
ตัวนี้1,000ถ้วนครับ
1,000 ถ้วนนะคะโชคเก้าชั้นกระถางนี้นะคะ 1,000ถ้วนนะคะท่านผู้ชมนะ
ตัว แปลก
รีบเลยนะคะโทรหาเฮียวัดได้เลยนะใครช้าบอกได้เลยว่าอดนะคะ สวยมากเลยนะคะ
ต้องไวนะครับ
ต้องไว
ส่วนต้นแดงนี้พรุ่งนี้
<laughs>
มีคนจะมาดูนะครับ
นี่ค่ะกล้วยโนโนะนะคะ800 บาทใช่ไหม
ใช่ครับ800 บาท
800 บาทนะคะแล้วก็กวักพระพรหมเนี่ย
ครับผมตัวนี้
ด่างกวักพระพรหมบ้านด่างเนี่ยเท่าไหร่นะ 1,300 บาทนะคะ
พร้อมหนึ่งโลครับ
นี่หนึ่งหน่อ
ไม้ใหญ่มาก
มีหน่อมาแล้วนะคะใบใหญ่สมบูรณ์ค่ะ แล้วก็ตัวนี้นะคะนำเสนอเลยตัวนี้เท่าไหร่นะ 3,500 หรอ
3,500พี่
3,500 นะคะโชคเก้าชั้นตัวนี้บอกเลยว่าฟอร์มสวยมากเลยนะคะ
ค่าแรงน่าจะหนัก ตั้งแต่ใบลงยอดมาเลยครับ
นี่ 3,500 นะคะ ใหญ่แล้วก็สวยมากเลยนะคะเหมาะกับบ้านแบบบ้านมหาเศรษฐีเลยนะเนี่ยต้นนี้เนาะ
ใช่ครับ
<laughs>
เป็นชมพูแบบเม็ดแบบคล้ายๆทับทิม
ค่ะเดี๋ยวไปไล่แดดนะคะสีชมพูจะมาแจ่มๆเลยนะคะ
นี่ครับ เขาจะเป็นชมพูเป็นเม็ดเป็นจุดนะครับเขาจะไม่แบบชมพูเป็นพื้นเลยนะตัวนี้จะเป็นจุด
ใช่ใช่ใช่ เนี่ย พี่เคยเห็นว่าเขาชมพูจะชัดกว่านี้ถ้าไล่แดดอะ
ใช่ครับตัวนี้แดด 80
แล้วมันก็จะสวยมากเลยนะคะ
ครับผม
ขอบคุณค่ะเฮียวัด
ครับผม
ฝากเบอร์โทรฝากร้านเลยค่ะ
เบอร์โทรนะครับ 097 068 9057 นะครับเป็นเบอร์ไลน์นะครับ
ค่ะ
แอดมาได้นะครับ
แอดมาได้เลย
ช่องทางติดต่อนะครับ ทาง Facebook นะครับเฮียวัดผ้าคีริ้วห่อทองครับ แล้วก็ ช่อง YouTube นะครับ
ค่ะ ฝากช่อง YouTube ด้วยนะคะ
เฮียวัดสวนไม้ด่างโคราชนะครับ
โอเคค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ครับผม ขอบคุณครับสวัสดีครับ